สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Ultimate Werewolf กันค่ะ ตัวนี้เป็นเกมดังซึ่งมีซีรีส์ออกมามากมายนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้ที่เราจะรีวิวเราจะรีวิวตัวนี้ซึ่งเป็น Ultimate Edition แล้วก็ตัวนี้ซึ่งเป็น Compact Edition ซึ่งหลายคนจะค่อนข้างสงสัยว่า สอง ภาคนี้มันต่างกันยังไง แล้วก็จะบวกกับตัวนี้ด้วยก็คือเป็น Expansion ก็คือตัว Artifact จริงๆในซีรีส์ Werewolf เนี่ยไม่ได้มีแค่ตัว สาม ภาคนี้ยังมีตัวที่ออกตามมา แต่ว่ากติกากับวิธีการเล่นก็จะเปลี่ยนไปก็คืออย่างตัวนี้ Werewolf Inquisition แล้วก็ตัว Werewolf One Night ที่ออกมาล่าสุด แต่สองคลิปสองวิดีโอสองเกมนี้เดี๋ยวจะขอ เอ่อเล่ากันในคลิปหน้านะ แต่ว่าวิดีโอนี้ขอหลักๆแค่ตัวนี้ก่อนเอ่อสองเกมนี้ค่ะเอ่อทั้งสองภาคเนี่ย ผู้เล่นอย่างต่ำต้องขออย่างน้อย ห้า คน เกมนี้เป็นเกมปาร์ตี้ที่เน้นเล่นคนเยอะค่ะ แนวเป็น bluffing คือทั้งเกมคือไม่มีอะไรเลย คือเน้นพูดจาพูดคุยเป็นเกม ice breaking ที่ดีมากๆ เล่นได้เยอะด้วยสำหรับภาค Ultimate ค่ะ ตัวนี้เล่นได้ ห้า คนถึง หกสิบแปด เยอะมาก ส่วนกล่องเล็กตัวนี้จำนวนการ์ดจะน้อยลงครึ่งหนึ่งค่ะ role ก็จะน้อยลงครึ่งหนึ่งตัวนี้จะเล่นได้ ห้าถึงสามสิบสี่ คน ตัวนี้แนะนำตั้งแต่น้องแปดขวบขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วก็ระยะเวลาการเล่นเนี่ยจริงๆมันแบบ vary มาก ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นแล้วก็กลุ่มของเราที่เล่นด้วย ในนี้จริงๆเขียนว่าเล่นกันตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง จริงๆชั่วโมงคือจะบอกว่าเป็นไปได้นะ ขึ้นอยู่กับบางกลุ่มเลยบางกลุ่มจริงๆไม่ได้แปลว่าต้องเล่นกลุ่มใหญ่ แต่แบบบางทีเคยเห็นบางกลุ่มเล่น สิบห้า คนอย่างเงี้ย คือเกมหนึ่งบางทีอาจจะเล่นยาวมากจนเกือบชั่วโมงนึง เพราะว่าคุยกันเยอะมากแบบ Bluff กันเยอะมากว่าแบบเฮ้ยเราเป็น role ไหนแกเป็นใครแบบคือแล้วแต่ทีมจริงๆอะเกมเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กับวิธีการเล่นกันค่ะว่าเกมนี้เล่นยังไง สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีตัวการ์ดตัวนี้ซึ่งด้านหลังจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ตัว character ซึ่งก็จะมีชื่อ character บอกหลักๆในเกมนี้มันจะแบ่งเป็น สอง ทีมค่ะ ก็คือจะเป็นทีมที่เป็น Villager อย่างเงี้ยก็คือชื่อทีมของเราเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลย แล้วก็ทีม Werewolf ซึ่งเป็นตัวร้ายเนี่ยอ่ะก็จะเป็นชื่อทีมจะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีบางตัวอย่างเช่น Curse อย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นครึ่งแดงครึ่งน้ำเงินคือแบบ แบบเริ่มเกมอาจจะเป็นแบบฝั่ง Villager แต่แบบถ้าโดนกัดจะเป็นฝั่งสีแดงอะไรเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนทีมได้ character ไหนที่มีรูปอย่างเงี้ยเหมือนเป็นรูปโลกอยู่แปลว่าตัวนี้จะได้ใช้ความสามารถตอนกลางคืนเช่น Seer จะมี Curse จะมี Werewolf จะมีเนี่ยถ้าอย่าง character ไหนที่มีเป็นสัญลักษณ์เหมือนเหมือนพระจันทร์เสี้ยวอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าจะได้ใช้ความสามารถตอนกลางวัน การ์ดทุกใบจะมีตัวเลขตรงนี้อยู่ เอาไว้สำหรับตอนการจัด deck ค่ะ สมมุติว่าอย่างสมมติเราเล่น ห้า คนอ่ะเราก็จะ set up สมมติเล่น set up ห้าใบเล่น ห้า คน basic game หรือว่าเกมแรกเลยอย่างเงี้ยห้าคนเราจะอย่างนี้ ซึ่งจริงๆ เวลาเราเล่นคนเยอะขึ้นนะคะจริงๆ ในคู่มือมันจะมีบอกอยู่ว่า เอ้ย เล่น แปด คนเล่น เก้า คนเขาแนะนำให้ใช้ role role ไหนบ้างในการเล่น แต่ว่าพอเราเล่นคล่องแล้วค่ะ เราสามารถ set character พวกนี้เองได้ โดยที่แบบอาจจะดูคร่าวๆ คือตัวเลขพวกนี้บวกกันเราให้ใกล้เคียงศูนย์ที่สุดหมายถึงว่าเกมจะค่อนข้างสมดุล ธีมเกมเกมนี้ก็คือ ผู้เล่นนะคะจะแบ่งเป็นสองทีมก็คือทีม Werewolf กับทีมเอ่อ Villager ทีนี้เริ่มเกมเราจะจั่วอ่ะอันนี้สมมติว่าหญิงเล่นห้าคนนะคะหญิงมี Villager สาม มี Seer หนึ่ง มี Werewolf หนึ่ง อย่างที่บอกอย่างเงี้ยแปลว่า Seer กับ Werewolf เนี่ยจะมีความสามารถอ่ะซึ่งจะเป็นความสามารถที่ใช้ตอนกลางคืน Villager ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยไม่มีความสามารถอะไรเลยเกมจะแบ่งเป็นสอง phase ค่ะมี phase กลางวันกลางคืนโดยที่จะมีเอ่อ moderator หนึ่งคน moderator คืออะไร moderator moderator ในเกมนี้ก็คือเหมือนเป็นคน run เกมอาจจะไม่ได้เกี่ยวเพราะฉะนั้นสมมติถ้าเราเล่นห้าคนมี mod อีกหนึ่งแปลว่าทั้งหมดก็คือมีหกคนนะคะอ่ะสมมุติว่าในเกมนี้หญิงเป็น moderator โดยที่อันนี้ set up ห้าคนเล่นโดยที่เราก็จะจั่วการ์ดค่ะอ่ะเดี๋ยวบอกความสามารถก่อน ในเกมนี้เราจะมี phase กลางวันกลางคืนเวลากลางคืนเนี่ย moderator จะเรียกแต่ละคนเพื่อให้ใช้ความสามารถอย่าง werewolf ความสามารถคือทุกคืนจะกินคนในหมู่บ้านหนึ่งคน Seer จะมีดวงตาวิเศษทุกคืนจะได้ชี้แล้วก็มองหา werewolf หนึ่งคนอ่ะอย่างเงี้ยเกมจะ run ไปเรื่อยๆพอกลางคืน werewolf ออกกินตอนเช้าพอเปลี่ยน phase เป็นตอนเช้ามาคนในหมู่บ้านจะโหวตโหวตโดยที่เราก็จะคุยกันว่าเอ้ยเมื่อคืนใครได้ใช้ความสามารถหรือเปล่าเราสงสัยว่าใครเป็นใครแล้วก็ทำการโหวตใครที่โดนโหวตออกจากหมู่บ้านในตอนกลางวันก็คือจะตายก็คือออกไปหนึ่งคนเกมมันก็คือผู้เล่นก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งถ้าเกิดว่าทีมเอ่อถ้า werewolf ตายใน Villager ก็ชนะเลยหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีม Villager น้อยกว่า Werewolf ทีม Werewolf ก็จะชนะเลยทันทีอ่ะกติกาคร่าวๆประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองสมมุติอ่ะ วิธีเล่นสมมติเล่นคร่าวๆนะสมมติว่าจริงๆการ์ดจะ shuffle แล้วก็แจกจริงๆเวลาแจกอะค่ะจะแจกความสมมติว่าเล่นห้าคนอย่างนี้แต่ว่าเพื่อความไม่สับสนนะคะหญิงขอเปิดอ่ะสมมติว่าเล่นห้าคนอ่ะสมมติคนที่นั่งกันเป็นอย่างนี้จริงๆจะคว่ำนะดูการ์ดคนเดียวพอดูเสร็จค่ะอ่ะทีนี้ moderator ก็จะเริ่ม อ่ะก็จะบอกทุกคนหลับตา phase กลางคืนนะคะ werewolf ลืมตาค่ะเพราะฉะนั้น werewolf คนนี้จะลืมตา ในคืนแรก werewolf จะยังไม่ออกฆ่าค่ะแล้วก็ werewolf แค่ลืมตาเพื่อสบตา moderator moderator ก็จะจดไว้โอเคคนนี้คือ werewolf แล้วก็จะบอกอ่ะ werewolf หลับตา Seer ลืมตาค่ะความสามารถ Seer คือเช็ค werewolf ได้หนึ่งคนเพราะนั้น Seer จะชี้ชี้ใครก็ได้ที่เขาสงสัยเป็น werewolf สมมุติ Seer ชี้คนนี้เนี่ยพอ Seer ชี้เสร็จปุ๊บ moderator ค่ะก็จะให้สัญญาณ Seer ว่าคนนี้เป็น werewolf หรือเปล่าถ้าใช่ werewolf ก็ให้สัญญาณแบบนี้ถ้าไม่ใช่ก็ให้สัญญาณ นิ้วคว่ำลงอ่ะสมมติพอ Seer ชี้ปุ๊บหญิงก็จะให้สัญญาณนี้ไอ้ให้สัญญาณแบบนี้ก็คือคนนี้ไม่ใช่ werewolf แล้วก็จะบอกโอเค Seer หลับตาอ่ะเช้าแล้วทุกคนลืมตาได้พอหลังจากทุกคนลืมตาแล้วค่ะห้าคนก็จะคุยกันว่าเอ้ยเมื่อคืนน่ะตอนให้ werewolf ลืมตาได้ยินเสียงใครแบบกระดุกกระดิกหรือเปล่าหรือแบบใครเป็น Seer ไหมเช็คอะไรหรือเปล่าก็จะคุยกันคนที่เป็น Seer ค่ะเขาจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยตัวก็ได้ก็แล้วแต่เปิดเผยตัวเร็วเพื่อนอาจจะไม่เชื่อหรือยังไงก็ตามอาจจะโดน werewolf กินก็ได้ก็คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมี character ในการเล่นยังไง หลังจากคุยกันเสร็จทุกคนก็ทำการโหวตวิธีการโหวตก็คือนับ หนึ่ง สอง สามแล้วชี้ไปพร้อมกัน สมมติว่าทุกคนเนี่ย majority โหวตไปคนนี้ สมมติคนนี้ได้ majority โหวตมากที่สุด ก็ให้เขาแก้ตัวก่อนว่าแบบเฮ้ยเขาเป็น werewolf หรือเปล่า ไม่ใช่เมื่อคืนไม่ได้ลืมตาเลยก็คือแล้วแต่เพื่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หลังจากนั้นก็จะให้โหวตอีกทีหนึ่ง ถ้า majority โหวตยังเป็นเขาอยู่คนนี้ก็จะตาย วิธีพอสมมติคนนี้โดนโหวตมากสุดอะค่ะตายก็คือก็คือเปิดบท เปิดบทให้เพื่อนดูเลยปุ๊บว่าใช่ werewolf ไหม เพราะถ้าเป็น werewolf เกมจบเลย แต่ถ้าไม่ใช่คนนี้ก็จะออกจากเกมไปอ่ะทีนี้ก็เหลือ สี่ คนอ่ะพอพออย่างนี้ก็คือจบวันละ จบวันที่ สอง ขึ้นกลางคืนใหม่ค่ะอ่ะ moderator ก็จะบอกโอเค ทุกคนหลับตาค่ะอ่ะ werewolf จะลืมตาค่ะ ทีนี้ werewolf จะใช้ความสามารถแล้วค่ะคืนถัดไป werewolf จะกินคนได้หนึ่งคนอ่ะสมมติ werewolf ชี้คนนี้นะ werewolf ก็จะกินหนึ่งคน moderator ก็จะจดไว้ว่าโอเคเดี๋ยวเช้ามาคนนี้ตายนะ ก็บอก werewolf หลับตา seer ลืมตาค่ะอ่า seer ชี้หนึ่งคนค่ะว่า seer สงสัยค่ะสมมติ seer ชี้คนนี้ อ่าหญิงก็จะให้สัญญาณ seer แบบนี้ว่าใช่แล้วเจอ werewolf แล้วอ่าโอเค ก็บอก seer หลับตา เช้าแล้วทุกคนลืมตาได้ ทีนี้พอทุกคนลืมตาค่ะ moderator ก็จะบอกว่าโอเค เมื่อคืนมีคนตายคนนี้ตายอ่าเพราะฉะนั้นยังไม่ทันได้พูดอะไรค่ะ ก็ออกจากเกมในทันที ทีนี้ก็เหลือ สาม คน seer ก็จะบอกได้เฮ้ยเมื่อคืนน่ะเขาเป็น seer เขาว่าเช็คแล้วนะคนนี้เป็น werewolf เนี่ยแต่คนนี้จะเชื่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจริงๆ werewolf ค่ะเขาสามารถโกหกได้ว่าแบบเอ้ยไม่ใช่เขาเป็น seer เขาเช็คแล้วเหมือนกันคนนี้เป็น werewolf อะไรเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะเชื่อใครคนไหนแบบเอ้ยน่าเชื่อถือมากกว่ากัน แล้วสุดท้ายก็ทำการโหวตอย่างที่บอกว่าโหวตเจอ werewolf ก็ชนะเลยโหวตผิดก็แพ้เลยอ่ะเกมก็ continue อย่างเงี้ยกลางวันกลางคืนไปเรื่อยๆจนกว่าทีมไหนจะชนะ อันนี้คือ basic เกมง่ายๆเลยสำหรับเล่น ห้า คนก็คือใส่แบบ role น้อยมากๆ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้จริงๆมันเล่นได้หลากหลายมากค่ะ มันมีบทที่เราสามารถใส่เพิ่มอย่างเช่นโอ้โหส่วนใหญ่คนที่เป็น villager นี่จะเบื่อมากเพราะไม่ได้ลืมตาเลย ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรอย่างยกตัวอย่างอย่างการที่สามารถเพิ่มขึ้นมาที่ปกติเล่นบ่อยๆอย่างเช่น hunter hunter ค่ะจะไม่ได้ลืมตาเลยความสามารถคือใช้ตอนกลางวันก็คือตอนตอนตายนั่นเอง สมมุตินะเขาคนนี้ก็คือเหมือนกับสมมติตอนเล่นเนี่ย ไม่ได้ลืมตาไม่ได้ใช้ความสามารถเลย แต่ถ้าเกิดเขาโดนหมาป่าฆ่า หรือเขาโดนคนในหมู่บ้านโหวตก็ตาม ไม่ว่าจะตายวิธีไหน พอเขาตายปุ๊บเปิดปุ๊บถ้าเขาเป็น hunter เขาสามารถยิงใครก็ได้ให้ตายตามเขาไปด้วยหนึ่งคน เก่งมากเนี่ยตัวนี้ค่ะ อย่าง Spellcaster เป็นคนในทีมหมู่บ้านเหมือนกัน Spellcaster ตัวนี้ค่ะ ทุกคืนเขาจะได้สาปคนในหมู่บ้านหนึ่งคน วิธีสาปคือสมมติ Spellcaster เอ่อ moderator ก็จะถามว่าโอเค กลางคืนแล้วโอเค Spellcaster ลืมตา Spellcaster จะสาปใคร เกิดสมมติ Spellcaster ไปสาปค่ะไปชี้คนที่เป็น seer เช้ามา moderator ก็จะชี้ว่าโอเค เมื่อคืนคนนี้โดนสาปห้ามพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า seer จะมีข้อมูลอะไรที่เห็นเมื่อคืน อะไรก็ตามห้ามพูดเด็ดขาดถึงแม้จะโดนใส่ร้ายแบบผู้ใส่ร้ายว่าเอ้ยเนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายนะก็ห้ามพูดทำได้แต่แบบอืออืออะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ห้ามพูดเลยทั้งนั้น อ่ะหรืออย่างเช่นนี่ซออย่างตัว Wolf Cub ค่ะ จริงๆ พอเล่นหลายคนตั้งแต่เก้าคนขึ้นไปจะแนะนำให้ใส่ werewolf หลายตัวนะเราจะใส่ werewolf สองตัวก็ได้ค่ะ หรือแบบจะเป็น werewolf ตัวหนึ่งหรือเป็น wolf cub ก็ได้ wolf cub ตัวนี้ค่ะ เป็นลูกหมาป่า ลูกหมาป่าตัวนี้คือจะเหมือน werewolf เลยเวลาลืมตาลืมตาพร้อม werewolf เวลากินคนก็คือหมาป่าสองคนก็จะสบตากัน แล้วก็ตกลงกันว่าจะฆ่าใครเพียงแต่ว่า wolf cub เนี่ยมันพิเศษตรงที่ถ้า ตอนที่โหวตในตอนกลางวัน wolf cub ตาย พอตกกลางคืนค่ะแม่หมาป่าจะโมโหค่ะกลางคืนจะกินคนสองคนอ่ะอันนี้เหมาะสำหรับเล่นคนเยอะๆสนุกมากสำหรับ Sorcerer ค่ะ Sorcerer ตัวนี้เป็นพวกของ Werewolf Sorcerer คือทุกคืนเนี่ยหลังจากแบบ Werewolf ลืมตา Werewolf ฆ่าคนแล้วอย่างเงี้ย Sorcerer ทุกคืนจะได้ลืมตาเหมือนกันแล้วมองหา Seer สมมติ Sorcerer ชี้ใครสมมติชี้คนนี้อ่ะ จี เอ็ม เอ่อ Moderator ค่ะก็จะให้สัญญาณแบบนี้คือไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ Seer เกิดขึ้นต่อไปชี้แต่ดันชี้ถูกไปชี้โดน Seer Moderator ก็จะให้สัญญาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้น Sorcerer เนี่ยเป็นจะจะเป็นคนช่วยหา Seer เมื่อไหร่เขาเมื่อไหร่เขาเจอ Seer เนี่ยเขาก็จะพยายามแบบ convince ให้ทุกคนแบบเอ้ยไปโหวตฆ่า Seer เพราะ Seer นี่เป็นตัวเก่งเลยค่ะอ่าอีกตัวนึงโอ้ตัวนี้ชอบมากคิวปิดคิวปิดตัวนี้จะลืมตาในในคืนแรกค่ะ หลังจากลืมตาเนี่ยเฉพาะคืนแรกเขาจะลืมตาแล้วชี้ให้สองคนเป็นคู่รักกัน สมมุตินะเขาชี้ให้ werewolf ตัวนี้กับกับเอ่อ villager คนนี้เป็นคู่รักกัน moderator จะเดินไปสะกิดค่ะสะกิดให้สองคนนี้อ่ะรู้ตัวนะว่าแบบเนี่ยมีคู่รักเนี่ยการที่เป็นคู่รัก ส่งผลยังไง สมมุตินะคะ ตอนที่ werewolf ฆ่าที่นี้คู่รักเนี่ยอย่างแล้วแต่กฎของแต่ละกลุ่มเล่นอย่างของของหญิงเล่นเนี่ยหญิงจะเล่นแบบคู่รักเนี่ยจะไม่เห็นกัน รู้เพียงแต่ว่าเราอ่ะมีคู่รักแต่เราไม่รู้ว่าคู่รักของเราเป็นใคร เกิดสมมุติตอนกลางคืนที่ werewolf ไปฆ่าค่ะ เกิดไปฆ่าคนนี้ไปกินคนนี้เข้า เกิดกินปุ๊บนะคะ สมมุติคนนี้เช้ามาเอ่อ moderator ก็จะประกาศใช่ป่ะคะว่าเมื่อคืนมีคนตายสมมติคนนี้ตาย เขาจะรู้ตัวเลยว่าเขามีคู่รักเขาจะประกาศว่าเอ้ยเขาว่าเมื่อคืนน่ะโดนคิวปิดแผลงศรมีคู่รัก คู่รักคนจะต้องตายตาม เพราะนั้น werewolf คนนี้จะตายตามไปด้วย อย่างนี้ก็จะฮามากนี่แปลว่าคิวปิดเก่งมากเลยแผลงศรให้ werewolf กับ villager ไปคู่กันอ่ะอันนี้คือตัวอย่างของการ์ดว่ามันมีแบบจริงๆ มันมีเยอะกว่านี้มากอย่างที่บอกจริงๆ อย่างภาคตัวที่เป็น Ultimate ตัวนี้ค่ะ จะมี role อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่า role แต่ถ้าเป็น Compact อาจจะมีอยู่ ยี่สิบ กว่า role หลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูgameplay กันค่ะ ทุกคนจั่วบทคนละหนึ่งอันนะคะ ดูเสร็จแล้วคว่ำไว้ข้างหน้านะคะห้ามให้เพื่อนนะคะ
พี่เป็น จีเอ็ม ให้เหรอ
ใช่ค่ะ อ่ะทุกคนดูบทนะคะ
กูเป็นพิกิตแล้วนะ
โอเค ทุกคนหลับตาค่ะ ทุกคนหลับตาค่ะ Werewolf ลืมตาค่ะ Werewolf ลืมตาค่ะ โอเค คืนแรก werewolf จะยังไม่ได้ออกฆ่านะคะ Werewolf หลับตาค่ะ
มึงสั่นทำไมเนี่ยเอ่ย
Seer ลืมตาค่ะ Seer ชี้หนึ่งคนค่ะ สงสัยว่าใครเป็น werewolf ค่ะ Seer หลับตานะคะ บอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตาค่ะ บอดี้การ์ดคืนแรกยังไม่ต้องใช้ความสามารถนะคะ Spellcaster ลืมตาค่ะ Spellcaster ชี้หนึ่งคนค่ะ จะสาปให้ใครเป็นใบ้คะ
กูกูรู้ชะตาตัวกูดี
Spellcaster หลับตาค่ะ
เราพูดกันไว้ก่อนดีกว่าจ้ะ
แน่ๆเฮ้ย
เช้าแล้วทุกคนลืมตาได้ค่ะ เมื่อคืนนะคะ คนนี้โดนสาปนะคะห้ามพูดนะคะ
อ้าว
เฮ้ยเรายังรอด
โอเคค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
พูดได้
อ่ะพอเช้าแล้วทุกคนก็โหวตเลยค่ะ
ใครเป็นสเปล
คิดว่าใคร
ไหนๆก็แก้ตัวไม่ได้ใช่ไหม
อย่างเงี้ยตายเลยนะถ้าเล่นจริง แต่ว่าคืนแรกไม่เป็นไร แต่จริงๆถ้าอย่างเงี้ยตายเลย คือไม่ว่าจะพูดอะไรจนกว่าจะคืนถัดไปไป อ่ะ
ว่า น่าสงสัยน้อย
คิดว่าใครน่า
ไม่รู้ว่าปกติ
มันเงียบอ่ะมันเงียบมันเงียบผิด
สงสัย
มันเงียบผิดปกติอะนะนะเธอเป็นแบบบู๊ป่ะ
ปกติอ่ะ ใจกูว่ามันเป็นแบบมึง
เฮ้ยแต่
กู
ไม่กูเป็นแบบบู๊เองเว้ย
เออ อ้าวเหรอเออจริงดิ
เออ
ทำไมไม่มีใครสงสัยกูเลยวะ
ไปกันกันชี้มึงได้ปะ
เออได้ได้ได้
กูว่าเมะ
ชี้ชี้ชี้ กูว่าแจ็คว่ะ
เฮ้ยแต่กูว่าไอคนที่มันชอบเงียบตอนแล้วรับมาชนะหลังเกม
กูว่าเมะ เอาแม่งออกก่อน
ไอ้กูว่าแจ็คว่ะ
แพ้ตั้งแต่สองเกม
ไม่กันนะคูบหลายตาละ
จะเริ่มใหม่
แต่กูว่าไหนๆเขาก็โดนใบ้แล้วนะเว้ย
ก็ฆ่าเขาหน่อยได้ปะ
อ่ะเตรียมโหวตนะคะ เตรียมโหวตนะคะ โหวตครั้งแรกจะให้ใครได้โหวตมากสุดจะให้แก้ตัวก่อน เดี๋ยวรออ่ะนับหนึ่งสองสามนะคะ ชี้ถ้าโหวตช้า ถือว่าโหวตตัวเองนะหนึ่งสองสามชี้ค่ะ อ่ะเยอะสุด แก้ตัว แก้ตัวไม่ได้ แล้วแต่จะเปลี่ยนโหวตก็ได้ เห็นหน้าเพื่อนแล้วก็สงสารไม่น่าใช่จะเปลี่ยนโหวตก็ได้หรือว่าชัวร์คนนี้แหละ
แล้วน่าสงสารเนี่ย
น่ากินมาหลายคนแล้วเนี่ยกินจนตัว
อ่ะแล้วแต่
แล้วมึงเอาโหวตตัวเองไอ้เหี้ย
บวม
อ่ะเตรียมโหวตนะ
กูก็รู้เกมนี้กูเล่นโคตรพิสดารเลย
หนึ่งสองสามชี้ค่ะ ใครโหวตคนนี้มั่งยกมือค่ะ สอง
อ้าว
แป๊บนึงชี้เอามือชี้ไว้เลยค่ะเอามือชี้ไว้ค่ะ สองโหวตอันนี้โหวตใครอ่ะชี้ใคร
มึงมึงทำอะไรเนี่ย
พี
อ๋อ
ค่ะ
คนนี้สองคนคน
คนนี้สองโหวตคนนี้สองโหวต
สองสอง
สองโหวตนี่ก็สองโหวต
เป่ายิงฉุบกัน
นี่ก็สองโหวต
ไม่ไม่อันนี้คนละโหวตพี่อันนี้สองโหวต
ไม่เราโหวตใครอ๋อเราโหวตคนนี้ใครที่โดนสองโหวตมั้ง
ทีนี้
ไอ้สองตัวเนี้ย
โอเคก็โหวตเสมอ ก็ถือว่าไม่มีคนตาย
อ่าดีมาก
มันมีเดี๋ยวเมื่อก่อนเราเรานั่งโหวตกันจนมีคนตาย
<laughs>
อ่ะโอเคค่ะคืนที่สองนะคะอ่ะทุกคนหลับตาค่ะ ทุกคนหลับตาค่ะ
ธุรกิจเข้า
Werewolf ลืมตาค่ะ Werewolf ลืมตาค่ะ Werewolf ฆ่าหนึ่งคนค่ะชี้เลยค่ะจะกินใครคะคืนนี้ โอเคค่ะ Werewolf หลับตานะคะ
อย่ากินให้ยอดนะไม่อร่อย
ไอ้เหี้ย
Seer ลืมตานะคะ
มีหมาแถมมาด้วย
เหี้ยมึงไปชักนำมันดิ
Seer ชี้หนึ่งคนค่ะสงสัยใครคะเป็น werewolf โอเคค่ะ Seer หลับตานะคะบอดี้การ์ดค่ะบอดี้การ์ดลืมตาค่ะ ปกป้องถูก ถ้าปกป้องถูกคนเช้ามาจะไม่มีคนตายค่ะ ปกป้องใครคะ โอเคค่ะ บอดี้การ์ดหลับตาค่ะ Spellcaster ลืมตาค่ะ Spellcaster สาปใครคะ โอเคค่ะ Spellcaster หลับตานะคะเช้าแล้วทุกคนลืมตาได้ค่ะ เมื่อคืนคนนี้โดนสาปห้ามพูดนะคะ
ดีมาก
อ่ะแต่คนนี้ตายค่ะ
อ้าว
เปิดเลยค่ะ ตายแล้วก็เปิดหมดเลยค่ะ
โหแจ๊ โหแจ๊
เป็นวิญญาณนะคะ พูดอะไรไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ
เป็นวิญญาณ
อ่ะคุยกันเลยค่ะ
อืมโอเคเออเออมันอยากตายไง
ก็เดี๋ยวค่อยออก
สนองจบสนองไง
หนังแก
เอาเลยฆ่าเขาเลยไว้ยเลือกเลือกเขาเลือกเขาเลือกเขาก็ได้เลือกเขาก็ได้เว้ย
สเปลอ่ะ
สเปลไอ้ ไอ้เนี่ยสเปลเว้ยมันแค้นที่ส่วนตัวมาก
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกู werewolf
เมื่อกี้เมื่อกี้เสียเสียเสียใครใครเป็นเสีย
ไม่ใช่ โอเคเลือกนะเลือกเลยปะ
มึงเป็นเสียเหรอ ยอดเป็นเสียเหรอ
อ่ะเตรียมโหวตนะ เตรียมโหวตนะ
ใครเป็นเสียเสียรู้เปล่า
หนึ่ง
เตรียมโหวตก่อนโหวตแรกค่ะ เราจะได้รู้ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าใครน่าสงสัยหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม เออนี่เลือกตัวเองด้วยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยสองเอ๊ะคนใครอ่ะ
เนี่ยเลือกตัวเองด้วย
เนี่ยสองคนเนี้ย แก้ตัวก่อนเพราะว่าโหวตแรกค่ะถูกเราจะดูแค่ว่าแบบคนส่วนใหญ่แบบคิดว่าใครน่าสงสัย
ก็คือ เป็น
เราบอกได้เราเป็นใครบอกว่าเราเป็นคน
คนธรรม เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
เออเขาเป็นคนธรรมดาคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแค่ชายคนหนึ่ง
แก้ตัวยอดแก้ตัว
คนที่เป็น seer ค่ะ ถ้าเรามีข้อมูล เพราะว่า seer เช็คไป
เออชายเป็นเสีย
ก็แชร์เว้ยแชร์
แล้วสองคนนะคะถึงแม้เช็คไม่เจอแต่เราก็ถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจเราก็สามารถแชร์ข้อมูลได้ ใช่แต่อันนี้ seer จะยังไม่เจอก็เลยยังไม่กล้าบอก
อย่าพูดดิ อย่า
เสีย
ให้
พูดดิ
พูดสิ
เธอแชร์ความ
เสียพูดสิ
มีอะไรจะแก้ตัวปะคะ อ่ะไม่มีโหวตครั้งที่สองนะคะอันนี้โหวตใครได้ majority โหวตตายเลยนะคะ เตรียมโหวตนะหนึ่ง
มันเงียบตายง่ายเงียบ
สองสามชี้ค่ะ
สองสอง
นี่โหวตใครอ่ะ
หมดเนี่ยฮะ
คนนี้สองโหวต คนนี้สองโหวต
สองโหวตอีกแล้วอ่ะ
เจ้าอีกแล้ว
ไม่มีใครตาย
หมาป่าฆ่ากันตายหมดนี่แหละเออ
แล้วแต่นะ จะเล่นแบบต้องตายทุกคืนไหม หรือว่าจิหรือถ้าโหวตโหวตเสมอคือจะข้ามเลย
แล้วแต่
ผมเสมอข้ามเลยก็หมาป่าก็
ข้ามเลยป่ะ ข้ามเลยโอ้แบบอย่างนี้
หมาป่าฆ่าทีละนิดทีละนิด
โอเค อ่ะงั้นไม่มีคนตายนะคะ
บริการ
โอเคค่ะ อ่ะคืนถัดไปค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นกติกาคร่าวๆนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าสำหรับพวก Ultimate Edition กับ Compact Edition เนี่ย หลักๆก็คือจำนวนการ์ดที่ต่างกันอย่างในเวอร์ชันนี้ก็จะมีการ์ดประมาณ แปดสิบ กว่าใบ อย่างตัวนี้ก็จะมีครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ สี่สิบ ใบ แต่ role ต่างๆ ตัวนี้ประมาณ สี่สิบ role ตัวนี้ ยี่สิบ role แต่ role หลักๆ อย่างเช่นพวกแบบอย่าง
0 14Cupid Spellcaster Bodyguard อะไรอย่างเงี้ยในตัว Compact แล้วก็ตัว สองภาคนี้จะมีเหมือนกันหมด แต่อย่าง role แปลกๆอย่างเช่น Minion หรือว่า Curse อย่างเงี้ยก็จะมีเฉพาะภาคใน Ultimate Edition เท่านั้นเนี่ยแถมในกติกาค่ะ จริงๆ ตัวนี้มันมี variant นะ จริงๆ มันมี variant หลายแบบมากค่ะ variant ในการโหวต variant ในการเลือก role อีกหนึ่ง variant ที่แบบมันอีกแล้วก็หายอันนึงก็คือเป็น daily change คือเราสามารถหาเต๋าเพิ่มมาอีก สอง ลูกอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะทอยออกหนึ่งถึงสิบสอง ทุกๆ คืน เราก็จะเลือกก่อนว่าสมมุติถ้าออกเต๋าเบอร์หนึ่งอย่างเช่นนะ ออกเต๋าเบอร์หนึ่งอ่าคืนถัดไปถ้าออกเต๋าเบอร์หนึ่ง werewolf จะกินคนทีเดียว สอง คน หรือถ้าออกเต๋าเบอร์สอง werewolf เอ่อจะไม่ได้ฆ่าใครเลยอดกินคนในหมู่บ้าน หรือออกเต๋าเบอร์ที่ สาม คนที่ werewolf ฆ่าจะไม่ตายแต่อดใช้ความสามารถนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็น variant daily change ทุกๆ คืน จะมี กติกาเปลี่ยนไปตลอดขึ้นอยู่กับหน้าเต๋าที่ออกมาอ่ะสำหรับอันนั้นคือ Ultimate Werewolf ค่ะ ส่วน Artifact อย่างที่บอกว่าตอนบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าตัวนี้เป็นภาคเสริม ตัวนี้ทีนี้ภาคเสริมได้ยังไง ตัวนี้ก็จะมีการ์ดตัว Artifact อะค่ะ ตัวนี้ก็คือจะแจกเพิ่ม คือปกติ Ultimate Werewolf เนี่ยเราจะแจกการ์ดคนละหนึ่งใบฉะนั้นเวลาเล่นคนน้อยๆ จริงๆ ตัวนี้คนจะแบบเวลาเป็น villager จะเบื่อมากโหหุยไม่สนุกเลย ไม่ได้ลืมตา ไม่ได้ใช้ความสามารถเลย ตัว artifact ตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเครื่องรางซึ่งจะแจกเพิ่มให้กับผู้เล่นคนละหนึ่งคนจะทำให้เรามีความสามารถเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะเป็น villager ก็ยังมีอาจจะยังมีความสามารถอยู่นี่อย่างยกตัวอย่างตรงนี้นี้นี่ werewolf นี่เราจะได้กรงเล็บ werewolf ค่ะ ก็คือคนที่ได้การ์ดใบนี้ไปก็คือจะ join ทีม werewolf ตอนที่ moderator บอกว่าให้ werewolf ลืมตา คนนี้จะลืมตาพร้อม werewolf ด้วย แล้วก็ช่วยกันตัดสินใจว่าจะฆ่าใครอะไรเงี้ยหรืออย่างตัวนี้ beholder ค่ะ ตัวนี้จะได้ลืมตาพร้อมกับ seer อ่าถ้าไปอยู่ใน werewolf นี่เกรียนมาก เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ seer เช็คว่าใครเป็น werewolf หรือไม่ใช่ werewolf หรือเปล่า คนที่มี beholder ตัวนี้ก็จะได้ลืมตามองด้วยอ่าหรืออย่างตัวนี้ reincarnation reincarnation ตัวนี้ค่ะก็คือ ถ้าเราโดนฆ่าไม่ว่าจะโดน werewolf ฆ่าหรือโดนเพื่อนในหมู่บ้านฆ่าตาย เราจะเปิด artifact ใบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป นี่ยังเล่นต่อได้อยู่อีกถึกมาก <laughs> แล้วก็อีกอันนึง knowledge knowledge ตัวนี้คือเราจะสามารถใช้ความสามารถของเราคือในการเปิดดู artifact ของเพื่อนดูได้หนึ่งใบแอบดูเสร็จปุ๊บ เราเลือกได้ด้วยว่าจะให้ artifact ใบนั้นอ่ะมันเปิดรีวิวทิ้งไว้หรือว่าปิดไว้เหมือนเดิมไม่ให้ต้องให้คนอื่นรู้อ่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้แบบของคนในทีมเราอ่ะคนที่อยู่ทีมเดียวกับเราบทนั้นมันมีประโยชน์กับทีมเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้คือ artifact ค่ะ ก็คือแจกเพิ่มเพิ่มหนึ่งใบหญิงมองว่าตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนเล่นกลุ่มเล็กๆเนี่ยมี artifact เกมนี้น่าจะสนุกขึ้นมากค่ะ เพราะจริงๆ Ultimate Werewolf หญิงมองว่าเล่นคนยิ่งเยอะยิ่งสนุก แต่ว่าพอถ้าคนน้อยๆคนก็จะแบบเอ้ยบางทีมันเดาง่าย แต่การที่จริงๆเล่นคนน้อยการที่มี variant daily change แล้วก็มี artifact ตัวนี้น่าจะทำให้เกมมันมีมิติแล้วก็ variant มากขึ้นสำหรับใครที่สนใจค่ะมาลองเล่นกันได้นะคะ ที่ Lanlalen ค่ะ อย่าลืมติดตามเราได้นะคะในแฟนเพจค่ะ แล้วก็ YouTube Channel ค่ะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะรีวิวเกมอะไรกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ